ในต่างประเทศนะครับก็มีการวิเคราะห์วิจัย เบรกที่แล้วเราพูดถึงเทศกาลนะครับวันนี้วาเลนไทน์ผ่านมาตรุษจีนส่วนเทศกาลในอนาคตในวันพรุ่งนี้เนี่ย15 กุมภาพันธ์เนี่ยน้อยท่านที่จะทราบนะครับเป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันแห่ง โรคอัลไซเมอร์ความจำเสื่อม
นะ ทำไม
เขาตั้งวันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ผมว่าอาจจะเป็นการเตือน
ต่อจากวันวาเลนไทน์
ต่อจากวาเลนไทน์ความจำเสื่อมเลย
เพราะมันลืมให้ดอกไม้ไง
ผมว่าคนตั้งเนี่ย <laughs> เป็นคน
วันวาเลนไทน์ถ้าอยู่ลืมทำอะไรปั๊บภรรยาอาจจะบอกไอ้นี่สมองเสื่อมหรือเปล่า
ฮะ อ๋อแสดงว่าถูกด่าคำนี้เยอะ
หรือไม่ใช่
<laughs> ก็เลยมีการตั้งมา
เลยเอาวันถัดไปเลยไง
เป็นวันสมองเสื่อมเป็นไปได้มีเหตุผล มีเหตุผล ต่างชาติคุณวสันต์เขามองว่าปีหนึ่งเนี่ยปีละ5 ล้านคนเมืองไทยปีละ 1.3 ล้านสมองเสื่อม
โรคสมองเสื่อมเพราะเกิดจากไอ้เครื่องช่วยจำ
เขาบอกว่า ถ้าหลักการแพทย์บอกว่าต่อมไทรอยด์ผิดปกติแต่ตอนหลังเนี่ยมีการวิเคราะห์คุณวสันต์พูดถูกคือ ไอ้เครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายเนี่ยเครื่องคิดเลข
ไม่จำอะไรเลยก็เอาเครื่องเรียกจุดจุดจุด
ฮะ ไอ้เบอร์โทรศัพท์จำไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเมม
จุดจุดจุดเดี๋ยวนี้ใครเอานี่ผมไปผมทำงานได้เป็นเลยเพราะผมไม่รู้เบอร์อะไรสมัยก่อนผมจำได้เป็นร้อยเบอร์เลยนะ
กด ไปไม่ถูกเลยใช่ไหมฮะ ครับ
หมุนหาคุณประกรณ์ผมจึ๊ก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 
ฮะ
เดี๋ยวนี้เฮ้ยโทรศัพท์มาเบอร์มันอยู่ในนี้ไง
หายทีนี้จบเลย
เราก็เลิกไม่จำเริ่มไม่จำ
ครับ และทีนี้เขาเรียกว่าอาการนี้สมองเป็นสนิม คือ
เบอร์บา
มันไม่เคยได้มีการพัฒนาไม่ได้มีการคิดเรื่อยๆ
กลายเป็นเบอร์บาไป
อัลไซเมอร์
ขี้ลืม
อัลไซเมอร์
ถ้าจริงๆงั้นวันวาเลนไทน์เนี่ย
ครับ
จะต้องซื้อโทรศัพท์ ให้พวกผู้หญิง
ฮะ
โดยเฉพาะลูกเมียหลายๆคนแค่จะไม่ต้องจำ
ครับ เดี๋ยว หลายๆคนนี่คือลูกหรือเมีย
หลายๆเครื่อง
เอาหลายๆเครื่อง
พูดผิดแหมพลาดไม่ได้วะ
<laughs> เห็นบอกลูกเมียหลายๆคน
พลาดไม่ได้ซื้อโทรศัพท์มือถือให้ภรรยากันไหม
ครับ ครับ
เขาจะได้ไม่จำอะไรไงเพราะไม่
อ๋อแต่ไม่ได้วางแผนระยะยาวนะลึกซึ้งลึกซึ้ง
ผู้หญิงเขาจำอะไรแม่นมาก
ครับ ครับ
ยิ่งเรื่องเก่าๆจำแม่นเลย
ครับ
ก็ทำไงให้ใช้โทรศัพท์เยอะๆจะได้ไม่จำไง
คือเอาพวกเครื่องช่วยจำมา แต่บางทีขาดเขาแล้วเราก็ลำบาก
นะ
ใช่ไหมฮะเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
เขา พ่อลืมกินยาหรือเปล่าพ่อทานอาหารหรือเปล่า
ที่เขาดูแล ใช่ครับฮะทีนี้คุณวสันต์มองว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยที่มันมากระตุ้นทำให้ความทรงจำเราลืมมันจริงไหมฮะ
ให้จริงๆ เขาทำให้สะดวกขึ้นแต่พวกเราใช้เยอะไป
ครับ ฮะ
จริงๆเขาไม่ช่วยให้เราสะดวก ไม่ต้องมาเปิด หมุนโทรศัพท์เบอร์อะไรฮะคนรุ่นเก่ายังพกไอ้สมุดชุด
ครับ สมุดบันทึกครับผม
แล้วก็หมุนกันใช่ไหม ทีนี้พออันนี้มันสะดวกเข้าเนี่ยสมองก็เลยไม่ได้ใช้
ครับผม
พุทธศาสนานี่ช่วยได้คือเขาเรียกเจริญสติไง
ครับ ฮะ
ก็เจริญสติ
ครับ
นั่งทบทวน
ฮะ
นั่งดูตัวเองตามรู้ดูจิตตัวเอง
ครับ
เขาเรียกดูเวทนาความรู้สึกตัวเองว่ารู้สึกยังไง
ครับ
ชอบหรือไม่ชอบ
อืม
โกรธหรือไม่โกรธอะไรเงี้ย
ครับ
นั่งดูจิตตัวเองนั่นแหละมันเป็นการทบทวนอยู่ด้วย
ซึ่งตอนนี้พอมันมีไอ้พวกสมาร์ทโฟนมีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยโอ้โหทุกกี่นาทีฮะทุกคนหยิบเนี่ยฮะคุณวสันต์
เขาทำวิจัยแล้วที่อังกฤษเขาบอกว่า
ครับ
คนเฉลี่ยแล้วนะ
ครับ
ไม่ได้พูดถึงไอ้พวกที่หยิบทิ้ง3เครื่อง4เครื่องนะไอ้พวกนี้อาจจะมากขึ้น
ครับผม ฮะ
หรือบางคนน้อยลงแต่ออกมาเฉลี่ยกันเนี่ย
ครับ
ทุก6นาที
ต้องหยิบ
หยิบโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็ วันหนึ่งคนละ150ครั้งเฉลี่ย
วันละ150ครั้ง
หยิบมา150ครั้งพูดทีหนึ่ง2นาที3นาที
ครับ
ก็คูณเอาเองแล้วกันวันหนึ่งหมดเวลากับไอเนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่แล้ว productivity ในการทำงานอ่ะหมดอ่ะ
ครับ
ความสามารถในการทำงานกวาดถนนอยู่กวาดมือเดียวแล้ว
ครับ ใช่ครับขับรถ
ซ่อมรถอยู่ขันน็อตมือเดียวแล้วขับมอเตอร์ไซค์อยู่
ครับ ครับ
เดินถนนสติอยู่ไปไหนแล้ว
ผมว่าประสิทธิภาพมันด้อยลงหมดอะ
มันก็เลยทำให้รถติด
ครับผม
ผมว่านี่เป็นส่วนหนึ่งทำให้รถติดนะเพราะมันขับรถมือเดียวมันจะเลี้ยวจะงกงกเกินเงิน
ผมเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยครับ
เบรกก็ชึกกระชัก
การทำงานด้วยกันบางทีเรามองนะฮะว่าเครื่องอำนวยความสะดวกพวกนี้มันช่วยในการทำงานให้เร็วขึ้นแต่มองในมุมกลับเนี่ย
ครับ
บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำงานด้อยประสิทธิภาพลง
ใช้มากเกินก็เสีย
บางทีทำงานแป๊บหนึ่งก็ต้อง
อะไรที่ ใช่
หันมาดูแล้วมันเกิดความเคยชินมันไม่ต่อเนื่อง
อันนี้เตือนกันไม่ได้หรอกตัวใครตัวมันอะ
ครับ ครับ
อะไรที่มันใช้พอดีมันก็เป็นประโยชน์ใช้มากเกินก็
ฮะ
เสียประโยชน์เหมือนกับเราทานอาหารอิ่มเกินครับ
ครับ
ทุกขเวทนานะ
ต้องให้ตัวของตัวเองเป็นตัวที่บอกว่าอะไรคือจุดที่พอ
เว ลาอยู่หิวเนี่ยอยู่เกิดทุกข์ไหม
ครับ ฮะ
เนี่ยเขาเรียกทุกขเวทนาให้ดูไงโอ้นี่มีทุกข์พอไปกินโอ้มันก็เปลี่ยนจากเวทนาจากเป็นทุกขเวทนามาเป็น
ครับ
สุขเวทนา
ครับ
มีสุขกินกินกินถ้ากินเลยความสุขไปอิ่มเกิน
มันก็ทุกข์เข้ามาอีก
ทุกขเวทนามันก็เปลี่ยนเวทนาไปเรื่อย
มันเป็น วงจรนะอะไรที่สูงสุดมากสุดเดี๋ยววันหนึ่งมันก็
ท่านี้ไม่มีใครสอนหรอกตัวเองรู้
ดับศูนย์ไป ครับ ครับ
ให้ตรงไหนที่มันอิ่มแล้วพอดี
ฮะ
ทานน้ำหน่อยขนมหวานนิด
ครับ
แล้วท้องสบายนั่นน่ะแล้วมันมีสุขยาว
ซึ่งใครที่
ต้องทำเอง
หลุดพ้นก่อนสุขก่อนก็คนนั้นก็โชคดีไป
ต้องทำเองอย่าไปฟังพระเทศเลยพระเทศไม่รู้เรื่องละ
ครับ ฮะฮะ
พระออกทีวีพูดไม่รู้เรื่อง นี่แหละตอนทานข้าวเนี่ยปฏิบัติธรรม
ครับผม
มีทุกข์เพราะหิวปล่อยมันหิวสักพักเห็นโอ้นี่หิวแล้วมีทุกข์เอาไปกินแล้วมีสุข
อ่า ครับ อ่า
เริ่มจะ รีบอิ่มซะไปปล่อยเลยฮืดกลางวันเนี่ยซัด นี่ต้องไปลดความอ้วนกันอีกนี่กลายเป็นทุกข์มาอีกแล้วนะ
ครับ โอ้แสดงว่าธรรมะอยู่กับเราทุกวินาทีทุกลมหายใจ
ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เราก็วกกลับมาไอ้เครื่องช่วยจำเครื่องโทรศัพท์เครื่องสื่อสารเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ใช้ให้มันพอดีพอดี
ครับผม
แล้วเฉพาะเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเป็นภัยมากกว่าติดบุหรี่กับพวกติดเกมอ่ะ
ครับ
ภัยมันมากกว่าติดเหล้าติดบุหรี่
ครับ
โทษหนักกว่าเขาบอกงอมแงมเลยโอ้โหขนาดต้องมียารักษาต้องมีวิธีบำบัดแล้วนะ
ฮะ ใช่ครับ ผมว่าในอนาคตเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ที่เล่นเกมที่มันเร็วๆนะฮะแพทย์นี่บอกเลยนะครับผมพา ลูกไปหาแพทย์เนี่ยแพทย์จะบอกว่าเนี่ยระวังนะเพราะตอนนี้มีโรคใหม่ขึ้นมาคือเด็กสมาธิสั้นเพราะอะไรที่มันเร็วมันวูบวาบวูบวาบ
ใช่ใช่ใช่
ความอดทนช้าแล้วมันส่งผลต่อการเรียน
ใจร้อน
ส่งผลต่อการเป็น คนที่ดีในอนาคต นะฮะ
ข่าวออกมางี้นะนี่ผมมีหลาน
ครับ ครับ
ลูกของลูกสาว ทางหมอก็เตือนมาบอกอย่าให้เขาดูทีวีนะ
ครับ
ก่อนอายุ4 ขวบห้ามดูทีวีนะ
ฮะ
ดูไปบ่อยๆเนี่ย เขาจะเป็นความจำสั้น
ครับ
อ่ะเขาเรียกไอ้
เพราะแสงอะไรทั้งหลายที่มันมากระทบสมาธิสั้น
สมาธิสั้น เอ้ยเป็นงั้นเหรอ
มันวูบวาบไงฮะ
เหรอ
คือมองเขาจะมันเคยชินแล้วแสงมันวูบวาบมันเร็วอะการ์ตูนมันเร็ว
เอาอย่างนี้ ผมอาจจะเป็นก็ได้เพราะผมดูทีวีมาตั้งแต่เด็กๆก็ดูมาตั้ง
แต่การ์ตูนยุค
สมาธิสั้นหรือเปล่า
คุณวสันต์อาจจะช้า <laughs> มันไม่ได้เคลื่อนที่เร็วอย่างนี้ครับ
คุณประกรณ์เราเรียนรู้อะไรจากทีวีเยอะนะ
ใช่ครับ
บางที่เราไม่เคยไปทีวีเอามาให้ดู
ครับ
ดูแล้วมันเป็นประโยชน์ก็เยอะนะมั้ง
ใช่ครับผมว่าทุกอย่างนะฮะมันมีทั้งบวกทั้งลบเพียงแต่ว่าอะไรที่มันลบเรามาบทเรียนซะนะฮะเอามาแก้ไข
ให้มันพอดีให้มันพอดี
พอละนะครับ ตามหลักธรรมครับคุณวสันต์อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดจากผมว่าเกี่ยวกับธรรมะเหมือนกันคือความโลภของคน ดังที่สุดที่บ้านเราก็คือไอ้ตุ๊กตาเฟอร์บี้อะฮะ หน้าตาแปลกๆหน่อยฮะเหมือนนก
อะไรที่มันได้เงินง่ายนะนี่มันเลือดโลภโลภจริงๆโลภจริงๆให้ก่อนนี้นะผมบอกเฮ้ยมันซื้อขายออนไลน์มันซื้อได้ไงวะเราไม่เห็นสินค้า
ฮะ ซื้อขายออนไลน์ เป็นล้านๆเลยฮะ ครับ ฮะ ครับ
ข้อที่หนึ่งนะสินค้ามันจะได้มาตรฐานนั้นไหม
ครับ
ข้อที่สอง
ฮะ
เชื่อใจคนนั้นโอนเงินแล้วมันจะให้ของอยู่หรือเปล่า
ครับ นี่ฮะในผมว่า
ผมคิดมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วบอกอีกหน่อยจะซื้อขายกันออนไลน์ผมมันก็โกงกันเละสิ
ใช่ครับ คุณวสันต์ผมว่า มันตามวุฒิภาวะถ้าในวัยที่วุฒิภาวะถึงเนี่ยจะมีความระวังในเรื่องนี้ละแต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือในเด็กวัยรุ่น ที่เชื่อคนง่ายอะฮะคือเขาอาจจะไม่ ตกผลึกทางความคิดเหมือนคนที่วุฒิภาวะถึงอย่างคุณวสันต์นะฮะเขาซื้อเลย
ไม่ผมเข็ด <laughs> ไม่ใช่วุฒิภาวะเถอะ
ฮะ
ผมเข็ด
เคยโดนนะฮะ
มันก็เราโตมาก็เจอไอ้นู่นไอ้นี่ต้องระแวงระวังว่าเอ้ยให้ตังไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ให้เราล่ะอะไรเงี้ยแล้วรอเมื่อไหร่ล่ะแล้วของมีคุณภาพเกิดเอาของเกรด2เกรด3 ที่ว่า
ฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ
write off หมายว่าเขาคัดออกทิ้งมาขายเราเพราะฉะนั้นอะไรของถูกผิดปกติเนี่ย
ครับ
ต้องระวังที่ไอ้ตุ๊กตาอะไรนะเนี่ย
ต้องระวัง เฟอร์บี้
เฟอร์บี้เนี่ยเขาขายถูกผิดปกติใช่ไหม
ฮะ มันก
ธรรมดาต้องจองยาวๆเขาอาจจะขายกัน 3,000 กว่าไอ้นี่ 2,000 กว่า
็ อาจจะได้เร็ว 3,000 กัน 2,000 กว่าครับ
ก็อยากได้ตุ๊กตาดีรอคิวยาวอะไรเงี้ยนะ
ครับ ฮะ
ก็โอนเงินให้เข้าไปก็เพราะอยากได้ของถูกหรือเปล่าล่ะ
ครับมันขัดแย้งนะฮะในโลกที่ปัจจุบันนี้ ฉ้อโกงกันเยอะคนไม่ไว้ใจกันแต่ดันเชื่อเรื่องโลกออนไลน์กันมากขึ้น
นี่ไง นี่ไง
แต่คนสมัยก่อนเนี่ยไม่คดโกงมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันเรายังต้องยื่นหมูยื่นแมวซื้อข้าวซื้อของสมัยเด็กๆอะฮะ
ไม่มันโกงไม่ได้เพราะเราไม่เชื่อกัน
ใช่แต่สมัยนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้ซื่อบื้อโดนหลอกง่าย
แปลกมากฮะ
เพราะโลภไงที่คุณบอกโลภอยากได้ของเขา
ครับ
ฉันได้เปรียบไง
ทีนี้คุณวสันต์เรามองประเด็นนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันควรจะมีการแก้ไขไหมเช่น กระทรวงพาณิชย์หรืออะไรที่เกี่ยวข้องเข้ามา
โอ้ยอย่าไปหวังทางการรัฐเลยเขาดูแลไม่ไหวหรอกประชาชนต้องดูแลตัวเอง
คือ
ไอ้สคบเนี่ย
เหรอฮะ ฮะ
เขาเรียกมาประนีประนอมไม่งั้นมันทะเลาะกันมันคุยกันไม่รู้เรื่องมันเอาเปรียบเขาก็จับให้เลิกก็เลิกกันได้ไหมชดใช้กันไป
หรือไม่ใครที่จะมาขาย
ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามไม่
ในออนไลน์เนี่ยลงทะเบียนแล้วมีแบงก์การันตีหน่อยอะแบงก์การันตีไว้ล้านหนึ่งแล้วถึงจะเปิดขายของออนไลน์ได้
มันไปออนไลน์จากเมืองนอกอ่ะ
โอ้ก็ไม่ได้อีก
อยู่สั่งของเมืองนอกเยอะแยะไป คุมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้
user นี่มัน
คุมไม่อยู่เพราะฉะนั้นต้องคุมใจตัวเองสอนลูกสอนหลานสอนคนใกล้ตัวอยู่ไม่ต้องหวังว่าอยู่จะ
ครับ
cover society หรือสังคมทั้งหมดไปสอนเขาสอนคนใกล้ตัวพออย่าไปโอนเงินให้ใคร
ครับ ครับผม ครับ ครับ
บอกถูกรางวัลขอเบอร์บัญชีอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ระวังเองดูแลตัวเองหมดเลย
ดีที่สุด
แล้วก็
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อย่าไปอะไรที่มันถูกผิดปกติอย่างรถยนต์เนี่ยผมขายทุกวันอ่ะลูกค้าจะมาบอก
ครับ ฮะ
ไอ้ที่นู่นบอกดอกเบี้ยฟรี ได้รถทันที
ครับ
ลดให้ท่าน 300,000 บาท มาถึงก็ไปซื้อเลย ถูก 300,000 บาทว่าสันลดแค่ลด
ซื้อกับคุณวสันต์
50,000 แดงไปนู่น 300,000 บาท
แต่ไปอีกเจ้าหนึ่ง 300,000เอาซื้อ300,000สิฮะ
ใช่ไหมแต่ไม่รู้หรอกว่าไอ้นั่นมันไม่ใช่รถที่เป็นมาตรฐานราคาเดียวรถพวกผมเนี่ยราคามาตรฐานเป็นเขาเรียก
ครับ
authorized
dealer ฮะ
dealer ตัวแทนทางการ
ครับ
จะมีรถมาตรฐานอย่างเงี้ยมี option อย่างงี้งี้ราคาอย่างงี้
ครับ
ไอ้นี่รถ 30,000 ไอ้นี่ 20,000 50,000 มันจะลดกันอยู่ท่านี้
ครับ
อยู่ดีก็มีร้านค้าร้านหนึ่งบอกรถของผมไม่ต้องรอนานไอ้วสันต์รอนาน
300,000 อ่าฮะ
ผมลดให้ 300,000 แต่มันบอกรถของผมราคาแพงขึ้นอีก 500,000 มันตั้งสูงขึ้น
อ๋อราคาตั้ง
แล้วก็มี option มาหลอกคุณไอ้นี่มีไอ้นู่นแถมมีนี่มีล้อแม็กรุ่นใหม่อะไรราคาผมงี้
ทีนี้เราไม่ได้ไปฟัง ครับ ครับ
อยู่ก็ซื้อเพราะมันส่วนลด เยอะกว่า
คือโลภใจที่แบบโลภก็เลยลืมนึกถึง
โลภ
รายละเอียดอย่างอื่นฮะ
โดนหลอกพอซื้อไปโดนเลยบางทีบอกว่า ขับกว่าจะรู้ว่าไม่มี ABS
ครับ
ขับกว่าจะรู้ไม่มี Airbag
ฮะ
อยู่ต้องชนก่อนอยู่ถึงรู้ใช่ไหม Airbag ออกอ่ะ
ใช่ครับ
เขาบอก Airbag 10 ลูกอยู่ก็10 ลูก ขับปุ้งออกมาลูกเดียวอ่ะ
ฮะ
อีก11 ลูกหายไอ้อีก9 ลูกหายไปไหนไม่รู้หรอก
ครับ ทำไมคนณวันนี้ไม่ซื้อความสบายใจซื้อในมาตรฐานนะฮะ
โลภอยากได้ของถูกของดีไง
บางทีผมแปลกใจนะของคุณวสันต์เนี่ยเบนซ์ทองหล่อเนี่ย ลูกค้ารอรถ8 เดือนก็รอ
ลูกค้าที่เขา
เดินไป ต่างจังหวัดรถได้เลยไม่เอา
ปีหนึ่งยังรอเลย
ผมเคยเจอผมแปลกใจ
มันเขาสบายใจได้สินค้าที่คุณภาพที่เขาต้องการราคาเป็นธรรมมาตรฐาน
อ่าฮะ ฮะตอนนี้กลายเป็นว่าเบนซ์ทองหล่อรอรถนานที่สุดแต่คนรอ
รอไปที่อื่นแล้วมีอะไรเนี่ยไปที่อื่นก็มี
กลายเป็นจุดขายไปเลย เหมือนหลุยส์วิตตองต้องเข้าคิว
เขาคุณภาพไง
เหมือนหลุยส์วิตตองละ
ถ้าอยู่เอาไม่เข้าคิวอยู่ไปซื้อหลุยที่เมืองจีนดิ
ฮะ ครับ
หลุยปลอมอ่ะ
เนี่ยเปรียบเทียบอย่างนี้ชัดเลย
ไปอยู่เข้าหลุยส์วิตตองเฮาส์ของแท้
ครับ คือซื้อความสบายใจสิฮะเขาเรียกครับ
ของแน่นอนของแน่นอนแล้วกระเป๋าใช้ลุงเป็น 50 ปียังไม่พังเลย
ครับ
ลูกหนึ่ง 50 ปีไม่พังนะไอ้หลุยเนี่ย
รถนี่ ครับ ครับผม
เขาเอาเบาะรถไฟมาทำอยู่หรือเปล่า
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยไอ้หลุยส์วิตตองมันเกิดจากเขารับจ้างทำหนังเทียมไป
ครับ
ทำเบาะหุ้มรถไฟปรากฏว่า
อ่าฮะ
รถไฟมันเจ๊ง
ครับ
ที่ไอ้ฝรั่งเศสเจ๊ง
ครับ
ไอ้ผ้านี่มันเหลือมันทำอะไรดีมันก็เย็บกระเป๋าขาย
อืม
มันเลยทนไงมันทำให้คนนั่งไง
ครับ ครับแล้วก็หลุยส์วิตตองเขาบอกมันมีเกร็ดอันหนึงที่น่ารักมากคือมันเขาเรียกว่ามันเป็น brand image ที่ต้นตระกูลเขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการเดินทาง หลายๆวันหลายๆคืนทางเรือไม่เคยมีมาก่อนนะคุณวสันต์ไอ้ไททานิกเป็นเรือลำแรกๆนะฮะ
อ่า
แต่นั้นตระกูลหลุยส์วิตตองเนี่ยพวกวิตตองรุ่นเก่าเนี่ยเป็นพวกแพ็คกระเป๋า คุณวสันต์จะเดินทางไปสถีแพ็คไม่เป็น
เอาละ
ไป20 วันไปเดือนหนึ่งแพ็คไง
โอ้ใส่ไม่เป็น
ไอ้นี่แพ็ค ไอ้นี่พับให้ <laughs> แล้วพับ
ละ
แล้วเขาพอพับเสร็จปุ๊บเขาเริ่มมีไอเดียว่าควรจะดีไซน์กล่อง
กระเป๋ายังไง
ใส่ยังไง
โอ้
เนี่ยผมว่าคน
อ๋อกล่องยังไงก่อน
กล่องยังไงเป็นกล่องมาก่อน
กล่อง อ๋อ
แล้วจากนั้นเนี่ยทำอาชีพเนี่ยพอลูกหลานก็ต่อยอดทำนี่ผมว่า brand image ตรงเนี้ยเหมือนเบนซ์ทองหล่อว่าขายคืออะไรขาย
นะ
royalty ขายความซื่อสัตย์ไง แล้วจากนั้นมันยาว
ทีนี้ คนเอเชียก็คิดว่าถือไอ้นั่นแล้วมันมีคลาส
ครับ ครับ
ถือแล้วรวย
ครับ
คนรวยถึงถือได้เพราะลูกมันแพงใช่ไหม
ฮะ
ก็ปรากฏว่าเดินทางก็เอาหลุยส์วีตองมาใส่กัน
ครับ
แล้วก็หาอะไรมาห่ออีกทีเพราะกลัวกระเป๋าถลอก
จะเป็นรอย
ขึ้นเครื่องมันโยนเนี่ย
อ่าฮะ
โยนโยนโยนลงกระเป๋ามันโยน
ครับ
ต้องหาอะไรมาหุ้มอีกกลัวกระเป๋าถลอกบอกโอ้โหเวรกรรมจริงๆ
จะซื้อ
โยนกระเป๋ามาห่อของเรื่องของห่อกระเป๋า
ทุกขลาภหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้ซื้อมาต้องมาดูแลมันเพิ่มขึ้น
คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรคนไทยไอ้ไม่ใช่คนไทยนะเดี๋ยวหาว่าคนไทยคนเอเชีย
คนเอเชียฮะ
ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งอะไรนะหลุยกันใหญ่เลย
ครับ
เอาเข้าไป
ก็ไม่ว่ากันเป็นความสุขของแต่ละคนคุณวสันต์เบรกนี้ฝากไว้เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่ จะมาถึงอีก2 สัปดาห์เนี่ยวันที่3 มีนาคมตัดสินละ นะครับเลือกตั้งผู้ว่า
โอ้
นะเขาบอกว่ามีโพลของ
กำลังเข้าโค้งกันสนุกเลยเนาะ
สำรวจกันว่า คนกรุงเทพเนี่ยไม่เปลี่ยนใจ 70% คือ เลือกในใจละประเภทวันนั้นพลิกโผมาเปลี่ยนใจวอกแวกไม่มีแน่ ในมุมมองคุณวสันต์ว่าไงฮะ
ผมจริงๆผมไม่สนใจใครหรอกใครก็ได้
ครับ ครับ
ที่เข้ามาแล้วคืนฟุตปาด
ให้กับคนกรุงเทพอ่าฮะ
ให้คนเดิน เอาไอ้เสาไฟฟ้าออกจากฟุตปาดได้ไหมทำไมฟุตปาดต้องมีเสาไฟฟ้ามาตั้งทำไมต้องมีโทรศัพท์มาตั้งมีขยะมาตั้งมีเดินไม่ได้
อืม ครับ
แล้วพอมีฟุตปาดมีปลูกต้นไม้อีก
ครับ
พอต้นไม้ขึ้นไปไปชนเสาไฟอีกต้องตัดต้นไม้เตี้ยกรุงเทพมันถึงร้อนไง
อ่าฮะ ครับ
คนหนึ่งพยายามปลูกต้นไม้ก็ไปติดเสาไฟ
ฮะ
อยู่เอาไอ้เสาไฟออกจากไอ้ฟุตปาดได้ไหมอยู่ไปตั้งต่างหากได้ไหมจะเข้ามาหรือออกไปก็ลงดินใครก็ได้ที่ทำอันนี้
ครับ อ่าฮะ ลงดินเรืออะไรก็ว่าไปอ่าฮะ ครับ
คืนต้นไม้
ครับ
คืนเสาไฟ
ตู้โทรศัพท์เนี่ย
ตู้โทรศัพท์
ออกได้แล้วฮะมัน
แล้วก็ที่น่ากลัวที่สุดคือคนต่างจังหวัด
แทบจะ ครับ ครับ
หาบเร่
ฮะ
มายังไงอยู่ดีๆโอ้คนจนบุก คนกรุงเทพไม่ปากมีเสียงและนั่งเงียบ
ครับ
เราต้องหาผู้ว่าคนหนึ่งที่ใจกล้า
ครับ
ที่จะจัดระบบหาบเล่แผงลอยให้เป็นระเบียบไม่ใช่ขายเลอะเทอะตุ้มเป๊ะเข็นกันไปเรื่อย
ฮะ
อยู่เคยเห็นเขาเข็นไอ้รถซาเล้งไหม
โอ้ผมสมัยเรียนแถวปากคลองโรงเรียนผมแถวสะพานพุทธ
เอาเดี๋ยวนี้คุณประกรณ์
โอ้โห วิ่งกันหลบกันแทบตายฮะ
แล้วรถมันก็ติดเพราะไอ้พวกนี้นะเข้าอะไรมาขายอยู่รู้ไหม
ครับ ฮะ
แบกที่นอนมาขายอ่ะ
โอ้โห
แบกฟูกมา
ขนาดนั้นนะฮะขายข้างถนนเนี่ยแบบ
เขาให้ยูเอาไปไหนเนี่ยเขาบอกเอามาขาย ไอ้ที่นอนเนี่ยแบกมาขายไม้กวาดเดินยาวๆเดินมันเนี่ย
บ้าเลย เลี้ยวทีบางทีไม่ระวัง
เพราะให้ไปกวาดอะไรที่ไหนกวาดหยากไย่ที่ไหนเขาเอามาขาย
ครับ ฮะ
แล้วเดินบนถนนเพราะว่าเมืองกรุงเทพเนี่ยไม่มีระเบียบไม่มีกฎหมายที่เข้มอ่ะ
ครับ ฮะผมว่าเรื่องที่คุณวสันต์พูดที่เป็นปัญหาคนกรุงเทพนี่นะฮะ
ก็มีเท่านี้
ไม่ต้องเอาคนเก่งมาเลยเอาคนธรรมดามาก็ทำได้นะ
จัดระเบียบขอให้
แล้วทำไมไม่ทำฮะ
เป็นระเบียบไม่กล้าทำคะแนนไง
ทำแล้วได้คะแนนนะ ได้คะแนนนะผมว่า
ไม่พวกนี้เขาอยู่สลัมบางทีเขามีบ้านให้คนเช่าเขามาถึง
ครับ
2-3 พันคนหัวคะแนนไงพวกสกสขนี่ไงสำคัญอารมณ์มารวยอารมณ์มารวย
ครับ ฮะ
เละทั้งเมืองเลย
โอ้
แล้วไอ้ผอ.เขต
ครับ
ก็ไปอยู่ใต้ไอ้ผอไอ้อะไรสกสข
สกสขอีก
เขามีสภากทม เขาสั่งมาก็ต้องอารมณ์อร่วยอารมณ์อร่วย
กลายเป็นเรื่องการเมืองไปอีกคะแนนเสียงไปอีก
ไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยอ่ะ
เพราะว่าคนทำมาได้คะแนน ผมมองกับมองว่าคนที่ทำได้คะแนนคุณวสันต์อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าขณะที่กทมกำลังเข้มข้นว่าใครจะเป็นพ่อเมือง มีการอนุมัติเงินเดือนผู้ว่านะครับขึ้นอีก 5% ตอนนี้ 70,000 กว่า
ขึ้นไปเถอะ ขึ้นไปเถอะ
บวกค่าเงินเพิ่มก็แสนกว่า
ผมไม่ได้หวงให้
ผมมองประเด็นนี้ว่า
มันเดือนละล้านก็ได้
ฮะ
ขอให้ทำที่ผมขอหน่อยได้ไหมใครก็ได้
ครับ ผมกำลังมองว่าเงินเบ็ดเสร็จและได้แสนกว่าเนี่ยผมชื่นชมผู้ว่ามากเพราะว่าท่านเสียสละเพราะว่าเงินลงทุนในการหาเสียงเขาให้งบถึง40 กว่าล้าน
49 ล้าน
ทำเดือนละแสนกว่าปีนึงได้1.2 ล้าน เสียสละนะ
แล้วมาทำไม
เสียสละไงผมชื่นชมไง
มันแปลกไม่ชื่นชมอ่ะมาทำไมมาแล้วไม่ทำงานมาทำไม เอาหน้าทั้งนั้นอ่ะ
แล้วมันเป็นไปไม่ได้นะตามหลักว่า
ไอ้เงินที่หาเสียงก็ไม่ใช่เงินเขาเขาไปเตยมาเฮ้ยช่วยฉันเดี๋ยวฉันเป็นผู้ว่าฉันจะชดเชยเธออะไรก็ว่าไปเรื่องเงินพรรคอะไร
ครับ ครับ
whatever
ครับ
เขาไม่ได้ลงทุนหรอกไอ้พวกลงเองอ่ะ
ครับท่านผู้ชมครับก็
แต่ขอให้เข้ามาทำงานไม่ให้มันต้องกล้าทำงานไม่ใช่พอเป็นแล้ว แล้วพอเป็นอีกเทอมขอมันอยู่อีกเทอมงานยังทำไม่เสร็จ
ครับ
4 ปีทำอะไรมายังไงทำให้มันเสร็จสิเข้ามาอีก4 ปีแล้วทำหน่อย
ครับท่านผู้ชมครับมีเวลาอีก2 สัปดาห์นะครับผมว่าเรา wait and see รอแล้วก็ดูผลแล้วกัน
แล้วมันก็จะเหมือนเดิม
ครับผม
ผมตราหน้าเลย
ครับ
เพราะว่าเมืองมันเละไปทั้งเมืองแล้วอ่ะกรุงเทพนี้เละแล้วนะฮะ
ครับผม พักสักครู่ครับ
ครับ